เอื้อยเราปอกไว้ให้พี่น้อง คล่องขนาดแม่ค้านี่ เฮ็ดได้เบิด สรรหากินเนาะคนก็ได้กินยากปานนี้ก็ได้
หากันต้มมันใหญ่ได้มันแสบ
ฮะ เอออาจจะเป็นจังซั่น
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็มัก
พูดอ่ะ สับขนาดนี้ยังบ่
บ่เฮาหั่นเอาเพื่อไว้อยู่มันอ่ะนะ
ฮะ บ่อ๋อ
เอาเพื่อไว้คืออันเอากินหลายมื้อ
ยังงงอยู่ว่าสิกินจังไดว่าเคยกินอยู่ว่าแต่นานแล้ว
แต่ว่าเมื่อเฮาก็ลอกออกอีก
เออเอาจนหอดลงมันอ่อนพุ่นละ
เออก็ลอก แม่นค่ะเฮาคือกันเฮาปอกมาใหม่นี่ล่ะ
มันสิมีหวายอีกแบบหนึงบ่อ่อนๆฮะ
ไว้นั่ง ไว้นั่ง
อ่อนๆน่ะนะ
ไว้นั่งแบบอัน
แต่ว่าบ่มี
ไว้น้อยนี่บ่
บ่ได้มาบ่
ไว้หน่อยมัน ก็บ่เห็นเขาจะเอามาแต่มันอยากเบิดเลยเด้ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ค่อยนิยมปานใดดอก
เอาเหรอ
เอ้า
เพื่อนรักเลยนั่นน่ะ
บอกพี่แจ๊ก็เป็นเอื้อยมีมันยากก็เป็นอายเป็นโมในเฟซนั่นแหละโอ๊ตมั่นใจมาก
อ๋อ ใช่
มันอยู่หน้าต่าง ก็อยู่พระลานพระลาน
ไปใดไปกันถึงใดถึงกันเนี่ย
ก็จังหวะยังว่าคุ้นๆหน้าเจ้าอยู่นี่
เออก็เป็นหมูหมอนิ่มหมูไอ้นิ่มเป็นสีทองแก้ว
ไม่มีอืม นั่นรู้จักไหมหน้าตาล
หมอนิ่ม
หมอนิ่ม
พี่นิ่มนั่นนี่ก็นึงนิดอารามเรื่องนั่นนี่
จักแล้วเนาะ น้านิ่มน้านิ่ม
นิ่มนั่น แต่นั่น
เมื่อวานนี่เพิ่นก็ไปงานอยู่งานแต่งหลานสาว ไปนั่งกินข้าวนำกันอยู่ มื้อนี้ได้เฮ็ดเผิงนำ แล้วก็ปูเจ้าบ่หาถุงซ้อนอีกแน่นั่ง
ถุงใหญ่ๆอ่ะนะ
ออกนำทางนะถุงใหญ่ แล้วก็ได้ปลาแดกปลาโขง
ไปได้หลายหลวด
แล้วก็อีปูปูดอง
เนี่ยเอาไปประดัน
อันนี้อะไรน้ำจีน
มาเติมพ่อ
ครับได้
น้องจีน
มัน
เอาอันถุงจักบาทนะ
เขาเอิ้นมันหยังนั่นน่ะ
มันยังพ่อบ่นี่
ฮะ
พ่อจะหนูจะไปลอง
เขาเอิ้นมันหยังนี่
มันแซง
มันแซงโอ้โหบ่จักฮอดมันแซงผู้ค้าก็ได้
มันได้หลายอยู่บ่ยายได้อยู่บ่มีเนื้ออยู่บ่
แล้วก็เขียด อีตองเขียดน้อย
ลอกเอามันยังสองกาบเขาจังว่าสองกาบมันจังบ่แหลก อ๋อ เขาเมื่อเขาก็แกะออก